สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผม Holland Ezy คุยง่ายสบายอารมณ์นะครับ จะมาทำรีวิว Reaction My กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมา Reaction ตัวเองเล่นเกมที่มีชื่อว่า Friday Night Funkin' โอเคครับ ใช่ เมื่อกี้ก็เกือบลืมชื่อเกมละ โอเค Friday Night Funkin' นะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกมแนว ร้องเพลงแรปนะครับ ก็เป็นเกมที่เรานะครับจะต้องใช้ประสาทสัมผัสกับความเร็วและนิ้วมือนะครับ ใช่ครับ คือสมองต้องเล่นต้องแล่นจริงๆอะนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเล่นเกมนี้ บอกเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครแบบมึนหัวง่ายๆเนี่ย บอกเลยว่าผ่านยากมากๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโหมด easy normal hard อะไรนี่แหละ ก็ คือคุณนึกภาพตามเกมแบบ Edition ไม่ใช่ Edition เกม Audition อะนะครับ พวกเกมเต้นอะไรพวกนั้นนะครับ อารมณ์มันจะประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ก็อย่าเสียเวลาเลยนะครับ ไปดูผมเล่นเกมนี้กัน ถ้าพร้อมแล้ว let's go ตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในส่วนของ หน้าเมนูนะครับ แล้วผมก็เข้าไปที่ Story Mode นะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ทั้งหมด หก วีคด้วยกันนะครับ โดยแต่ละวีคมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยผมจะเริ่มจากเล่น Tutorial ก่อนนะครับ มาแล้วครับ อันนี้เป็นโหมดฝึกสอนนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าระบบเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ Down up down โหมดฝึกสอนมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็นั่นแหละมันก็ยัง easy อยู่อะเนาะ ซ้าย บน ล่าง ขวา ล่าง ล่างบน ล่าง ล่าง ขวา นี่ครับ แล้วก็เล่นไปตามลูกศรนะครับ สังเกตได้ว่า เราต้องรอนะครับ ให้ลูกศรไปประจบกับ ตรงปุ่มนั้นพอดีนะครับ เราถึงจะกดได้ ห้ามกดก่อนหรือกดช้าเกินนะครับ หลอดด้านล่างของเราเนี่ย ก็จะถูกดันออกไปจน แพ้นั่นเองนะครับ อันนี้คือโหมดปกติแล้วนะครับ อันนี้คือเล่นจริงละ ไม่ใช่เมื่อกี้ที่ฝึกสอนนะครับ เวฟาเปเป ตีตาตือตือ ตีตาตือตือ ตีตาโต เป็นแบบการดวล คล้ายๆแรปเปอร์ครับแต่ว่าแบบ เหมือนแรปใต้ดินอะ แล้วก็มาแข่งดวลกันนะครับ แต่บอร์ดเกมนี้นะครับมันจะเล่นถูกทุกโน้ตเลยเว้ย มันจะไม่พลาดเลยสักตัวนะครับ ฝ่ายที่จะพลาดก็คือเรานั่นเองโอ้โคตรเร็วเลย R E E E R เอ เออ R E O ตาปีแบบบาบือ เพลงแรกนะครับก็ไม่ยากมากเนาะ เป็นเพลงแบบ ก็แค่ยากกว่า tutorial มาหน่อยเดียวนะครับ เดี๋ยวรอไปเจอเพลงสองครับอย่างนี้เลยครับ เจอเพลงสองไปคือแบบครั้งแรกที่ผมเล่นคือ ร้องไห้อะนะครับ รู้สึกไม่ได้ร้องไห้แบบนั้นคือหมายถึงว่าแบบ มีความรู้สึกเราคือแบบ ความรู้สึกเราอะมัน ไม่น่าจะยากขนาดนี้ แต่เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะชินนิ้วเอง แต่แรกๆผมก็คิดว่ามันจะเล่นยังไงวะ มึนหัวอยู่นะครับ ต้องมีประสาทสัมผัสที่ค่อนข้างเร็วพอสมควรเลยนะครับ ปีตีกาแปะตีกะกะ กะตีโปตีตาตีตาตาตีเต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 ตาตีตาตีตาตาโอ้โหถูกหมดเลย ปีโปตีปาตาตา มันนะครับผมชอบ สไตล์เกมแบบนี้นะ เออ รู้สึกอินกับมันอะ แต่ตาตีเตเตตา ปีโปปีปีโปปีปีโปปีแตะตีจะปีโปกูแบบแปะเอาปลาใกล้กูซะเดี๋ยวนี้อ่ะ เออปีโปกูไม่ให้มึงหรอก คือร้องกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ปึกป๊อกปึกปึกป๊อกปึกปึกป๊อกปึกป๊อกปึกปึกป๊อกโอ้โหตีป๊อกมีตีป๊อกด้วยนะครับ ยอดอ่ะโคตรชอบเลยแบบเนี้ยนะครับ เอาครับเพลงสุดท้ายแล้วนะครับความเร็วของมันครับ ตาตีตาตาตีตาตาตีตาตีตาตา ตายตายติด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 ตาย ต้อง ก่อนที่จะมาถึงเพลงนี้ได้นะครับ คุณต้องมั่นใจว่าสองเพลงแรกคุณผ่านนะ คุณต้องมั่นใจว่าคุณ รับมือกับเพลงนี้ได้นะครับเพราะว่า ในโหมดฟรีเพลย์เนี่ยเราจะสามารถ เลือกเพลงพวกนี้ได้ทั้งหมด ทุกเพลงในเกมเลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปนั่งปลดล็อกอะไรนะครับก็ กดเข้าไปก็คือเลือกเพลงเล่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาปลดล็อกใน Story Mode นะครับ ปีบตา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  อันนี้คือผมต้องเริ่มพลาดบ้างแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เล่น perfect ก็คือเก่งเกินนะครับ นั่นไงพลาดอีกแล้ว ตายตีตาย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 แต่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 ใกล้จบแล้วครับ ตีตายตาย คือมันเป็น เพลงในเกมนี้มันนะครับ ตีตีจ้าตีจ้าตีจ้า รอบท้ายละ ตั้งที่จะตายไป ตายที่จะตาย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  จบนะครับ แล้วเวลาเราแพ้นะครับ นี่คือผมสาธิตให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Friday Night Funkin' นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะดูรวดเร็วรวบรัดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่มือถือของผมเนี่ย มีความเสถียรที่ไม่เพียงพอนะครับ ต่อการเล่น Hard Mode หรือ วีคอื่นๆนะครับ ผมเล่นได้แค่ ด่านเดียวเว้ย แล้วก็ได้แค่โหมด normal กับ easy เท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่านั่นแหละ โทรศัพท์ผมมัน กากเกินนะครับ โอ้เสียงจิ้งจก โอเค ยังไงนะครับ ก็ ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปโหลดกันได้เลยนะครับ ตาม แหล่ง YouTube นะครับ มันก็จะมีให้โหลดอยู่เพราะว่าเหมือนมันยังไม่เข้า store ไทยอ่ะนะครับ ไม่แน่ใจว่า store นอกมีหรือเปล่านะ หรือว่าเขาผลิตมาแค่แบบ ให้ดาวน์โหลดแบบนี้อยู่แล้ว โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เป็น กำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ ถ้าผมผิดพลาดประการใดในเกมนี้นะครับ ก็คือมันเยอะมากอ่ะ มันข้อมูลอ่ะ มัน ผม พูดภายในห้านาที กว่าๆไม่ได้เว้ยนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านไหนอยากลองก็ลองไปโหลดเล่นเองนะครับ ก็ ถ้าใครมีความคิดเห็นว่าคลิปผมในแต่ละคลิปเนี่ย เป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่แบบ ดูไม่โอเคไหมก็ ติชมกันได้นะครับ ที่ด้านใต้คลิปนะครับ ผมจะพยายามเข้าไปดู นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ ยังไม่มีใครเข้าไปดูคลิปผมนะครับ ก็ผมจะพยายามทำคลิปให้มันแบบ ให้เยอะขึ้นนะครับ พยายามลงเกมที่มันคิดว่า เข้าถึงท่านผู้ชมได้หลายๆคน นะครับ พยายามจะ ลงหลายๆแบบ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผมพูดก็บ่อยๆมากเลยนะครับ วันนี้นะครับก็นี่อีกละก็อีกละ นะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ Holland Ezy คุยง่ายสบายอารมณ์